หลังด้วยก็ได้ครับเบาะหลังนั่งแล้วก็สบายไหมครับ นั่งดูครับผม
อันนี้ อันนี้พี่ไก่ฝ่ายทะเบียนก็เป็นคนเชียร์เองนะ
เป็นนั่งเบาะหลังครับ แล้วก็ตัวข้างหลังนี้ก็จะเป็นตัวพอร์ต USB ด้วยนะครับผม
พี่ไก่ก็เป็นคนที่ entertain ลูกค้าดีนะ อันนี้ลูกค้าลองนั่ง
ครับผมเดี๋ยวนะพี่ต่ายผมจะฝากด้วยให้ดูว่ามันจะเป็นเหมือนมีพอร์ต USB ด้วยนี่ฮะตัวเนี้ยใช่ครับตัวนี้
ไอ้ตัวนั้นเขาไว้ทำอะไรครับพี่ไก่
ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จไฟตัวเป็นตัว DC ด้วยนะครับพี่ต่ายครับ สามารถเสียบปลั๊กใช้ได้เลย แล้วก็ตัวพอร์ตที่เป็นชาร์จ
อ๋อ ไอไอตัว DC มันคืออะไรพี่ไก่
มันจะเป็นเหมือนใช้ไฟบ้านได้อะพี่
อ๋อเหมือนใช้ไฟบ้าน แต่ว่าปลั๊กก็คือถ้ามีมีสองสองอัน
นี่ AC หรือ DC
ไม่แน่ใจไม่มั่น
เอ่อเนี่ยครับ มันจะเป็น
เอาเป็นว่ามันเหมือนไฟบ้านนะเนาะ
ใช่ครับ มันเอาปลั๊กสามารถเอาชาร์จอ่ามีโน้ตบุ๊กนะครับ เราก็เสียบแล้วก็ชาร์จได้เลยพี่ต่าย แล้วก็จะมีพอร์ตของพอร์ตเนี่ยสำหรับชาร์จแบตเตอรี่เอ้ยชาร์จมือถือ
อืม ใช่ ใช่
ครับสะดวกมากเลยครับเนี่ย
นี่เราไปชาร์จมือถือเราได้
ใช่ครับ อันนี้คือพอร์ตชาร์จมือถือเลยครับ เรามีตัวเสียบ USB เสียบเข้าไปได้เลยครับ ตัวพอเราจะมีโน้ตบุ๊กไปเราใช้งานข้างหลังใช่ไหมครับ เราก็เอาปลั๊กของโน้ตบุ๊กเสียบได้เลย ไม่ต้องแปลงครับผม ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้เราพร้อมให้เบ็ดเสร็จเลยครับผมแล้วก็มีแอร์หลังให้ครบครันสบายสบาย
คือราคาล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันแต่ว่า option ได้ครบมาก
ครับผม ถือว่านั่งสบายไหมครับเฮียนั่งสบายเบาะเอนได้นะครับ
ลูกค้าลองนั่งฝั่งข้างหน้านี่เอาเอาพี่ไก่ไอ้ตัวนี้พี่ไก่ลองเปิดด้านหลังนิดหนึ่งได้ไหมมีของไหมถ้าลูกค้าจะได้ลองเอนดู
โอเค เดี๋ยวครับแป๊บนึงเอาไปไหนกูตัวนี้อีกแล้วอีกแล้วผมมาอีกแล้วได้ผมมาอีกแล้วเร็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 วอีกแล้ว
เออถอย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 
อันนี้คือเราแตะปั๊บแล้วมันก็จะเปิดแบบ
เออใช่ ดึงดึงเบาะออกหน่อย
ซอฟต์หน่วยนิดนึง
เผื่อลูกค้าจะลองนั่งข้างหลังไง
เออเปิดแล้วแต่มันจะมีที่ดึงอยู่นะครับปั๊บจะมีที่ดึงนะครับพี่ต่ายครับปั๊บปั๊บนี่ครับ
อืมสุดยอดเลยพี่ไก่
ปรับเอนได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ปรับได้ดี
ลองพี่ไก่ลองพับเบาะให้ลูกค้ามาลองนั่งดูข้างหลังหน่อย
อ่า
เดี๋ยวลองนั่งดูข้างหลังด้วยก็ได้ครับ มันเป็นตัวเจ็ดที่นั่ง
เรานั่งแถวสามใช่ไหมครับ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปฝั่งคนขับ
นี่ครับผมปั๊บเนี่ยมันจะแถวสามเนี่ยเราก็พับเบาะขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปนั่งแถวสามได้เลยครับว่าดูมัน
นั่งเลยครับ นั่งเลยเข้าไปเลยครับ รถคันนี้ผมล้างเองครับ นั่งเลย
นั่งสบายไหมใช่ครับ แล้วก็พนักพิงแล้วก็เอนได้ครับ ครับ
ได้ไหม
ได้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 มันจะมีปุ่มตรงนี้
นี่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 
ครับผม ครับได้ ตรงคอ
เป็นเป็นไงครับ คือไหม
ตรงคอเราก็สามารถปรับขึ้นได้ครับ
อืม
อันนี้เป็นขาของลูกค้านี่ก็ไม่นั่นนะ
ปั๊บโอ้โห นอนสบายครับเนี่ย
โอ้โอ้
เฮ้ยพี่ไก่พี่ไก่ลองพี่ไก่ลองนี่หน่อยวะลองลองพับเบาะตัวนี้หน่อยวะลูกค้าจะได้รู้เผื่อเผื่อมีคนนั่งอะไรเงี้ย
ปรับได้ อ๋อ
อืม
ระวังขาลูกค้าด้วยนะ
เอาระวังนะครับ
อ่า
ครับผมปั๊บเดี๋ยวเรารู้ว่าแถวสามของเรามันจะแบบเหมือนเออนั่งแล้วขาเรายืดได้เต็มที่ไหม
ได้ ได้ไหมขาลูกค้าเป็นไง
อ่า
ขาก็ได้สบายสบายได้
ได้ไหม ได้ไหมครับขา
ได้ได้
ยืดได้ไหมฮะ
ได้
อ๋อ
ก็คือสบาย
สบายเลย
อ๋อ
สบายอยู่
สบายสบายเลย
ครับ
อันนี้ก็คือของลูกค้านี่ก็ถามว่าตัวใหญ่ไหมตัวก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าความสูงของลูกค้านี่ก็
ใช่
ก็สูงนะ
ก็ถือว่าสูง
อ่าพวกช่วงเข่าช่วงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเทียบกับศีรษะกับ
สูงของเราเราสูงสุดถึงแหละ
เพดานแล้วก็ถือว่าเหลือๆพี่ต่ายเหลือเลยครับ
อืม แอร์หลังตัวนี้มีแอร์สามสามตัว
เนี่ยใช่ครับ
สามสามแถวสามแถว
สามแถวครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับแอร์ได้ไหมครับพี่ต่ายครับ
ใช่
ครับผม
ก็เวลาที่เราจะเปิดแอร์ด้านหลังครับตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ปรับนี้มันจะมีเป็นปุ่มหมุนเอานะครับ
ใช่
ครับผมสะดวก
คือข้างหน้าสั่งจ่ายแอร์ให้ข้างหลังก็ต้องเปิดอีกทีหนึ่งนะ
อ่า เย็นฉ่ำครับ เย็นทั่วถึงครับผม
เอาพี่ไก่เปิดให้ลูกค้าออกมา
ครับ
ให้ลูกค้ามานั่งข้างหน้า
ครับก็บอกว่า นี่ครับ ก็คืออยากให้เฮียนั่งดูว่าเออมันสบายไหม smooth ไหมครับผม
เอาพาลูกค้าไปบอกฝั่งคนขับพี่ไก่
ครับผมฝากคนขับเฮียครับด้านนี้เลย อันนี้ผมก็เปิดประตูคาไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ ให้ดูว่าเราเดิน เราเดินผ่านแล้วมันเดินสะดวกไหมเออนะฮะ
แกเป็นคนที่นั่นแต่ก่อนไงแกกับไอ้ไข่ FC อ่ะเออแกเชียร์ขายสะบั้นหันแหลกอะ
ไอ้เฮียครับ ครับเฮียก็ลองนั่งตรงฝั่งด้านคนขับนะครับ อ่าสบายๆครับเฮียครับลองจับพวงมาลัยดูครับ
พี่ไก่ลองลองให้ลูกค้าปรับไอ้ตัวเก้าอี้อ่ะ
อันนี้ อ๋อปรับเอ้ยไฟฟ้าครับ
มันเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวพี่ไก่
ครับเฮีย
เออพอดี
อันนี้โดยไม่ต้องเอ่อยังไม่ต้องสตาร์ทครับก็ปรับไปเลยครับเฮียครับ ปรับนี่ครับถอยหลังเดินหน้าครับผมแล้วก็ก็ปรับเอนเอนเอนหลังเอนหน้าครับผมครับผมเป็นแปดทิศทางนะครับ
แปดทิศทางครับ เดี๋ยวพี่ต่ายไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า
ซึ่งตัวนี้มีทั้งด้านฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction ได้ไหมครับพี่ต่ายครับ
ถูกต้องครับพี่ไก่
ใช่
อืม
อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตนะ
ก็คือตัวนี้มันไอ้พวงมาลัยตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ก็คือเวลาเราเพิ่มเสียงลดเสียงอะคือเราไม่ต้องเราไม่ต้องมาตรงนี้เลย
เรากดนี้ได้เออได้เออ
เราก็ควบคุมตรงนั้นเลย ครับไหนไหนไหนผมขอขยับไปนั่งนิดนึงแล้วกันแล้วก็ไอ้ฝั่งเนี้ยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนั่งแอบแอบเอา
ได้ได้เลยเอาไปแดงมาเอา จำได้ ไปเลยไม่เอาตัวนี้ก็ได้คันแค่ที่เอาก็ได้
แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับมันจะเป็นตัวใช้ cruise control
เอามาเออมาแบบนี้ก็ไปแดงเนาะ
ไอ้ cruise control ก็คือ
รถมุกไก่
เป็นตัวควบคุมความเร็วนะครับ คือเราคุมความเร็วได้จากพวงมาลัยตัวนั้นเลย
ไม่
แต่ว่าตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามัน
ต่างก็เป็นจริงได้เพราะว่า
มันแปรผันก็คืออย่างเช่นว่ารถรถคันหน้าเร็วมันก็เร็ว รถคันหน้าช้ามันก็ช้าให้ด้วย
ใส่ใจขึ้น
อืม
ตามความเร็วที่เราตั้งครับ
ได้
ถ้าไม่มีรถคันหน้ามันก็จะไปตามความเร็วที่เราตั้ง
เออ
อันนี้ลูกค้าก็จะเป็น
ทุกอย่าง
ได้ได้ได้ไม่ไปมาเอา
ลูกค้าอีซูซูนะ คันเก่านี้ใช้มากี่ปีแล้วครับ
อยากแค่ให้อุ้มกูว่าได้เลขนี้อยาก
โอ้ สิบกว่าปีแล้ว
งานบอตัวนี้ศูนย์ที่สามที่
สิบกว่าปีแล้ว
อ่า
หกเด้
อืม เป็น d m a x
งานจะได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่
จริงๆเนี่ย
ถ้าสิบกว่าปีนี่เป็นตัวไหน
เจ๋งเจ๋ง
เป็น Gold Series หรือว่าเป็นตัว
โอ้งาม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 ตัวนี้พี่มาออกบูธอยู่แล้วไปมากเลย
อืมมันเก่าหน่อยเลยเนาะ
จะ
แมนที่โลตัสเนี่ย
จำจำไม่ได้
แต่ว่า เออแต่ว่าใช้ดีด้วยนะ
แต่ว่าใช้คุ้มมาก
ไม่เครื่อง
แมน
ไม่
เนี่ยไม่เคยเป็นไรเลย
งอแงไหม
ไม่ไม่
ไม่งอแง
มันบอกไปไหนไปเอาน้ำในไปอยู่
ไม่ไม่อีซู
วานอนสอนง่าย
อีซูเนี่ยแต่ก่อนใช้นิสสันสู้ไม่ได้เลย
ได้ได้สิบสองจะคอยไปเอาว่าเป็นอย่างจ้า
อ๋อ ครับก็
อืม
จะดีคนละอย่างอะเนาะดีคนละอย่างอะเนาะแต่ของอีซูก็จะประหยัด
ดี ไม่เครื่องอะไรมันไม่มีปัญหาน่ะ
ครับ
อืม
ตัวเกียร์ออโต้เคยใช้ไหมครับ
ไม่เคยไม่เคยของเราจะใช้เกียร์
เอาเนี่ย เป็นเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุก
นะเกียร์กระบอก
แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นออโต้นะครับ
อืม
แต่ว่าขับง่ายขับง่าย
เออมันง่ายมันอาจจะง่ายกว่านะเพราะมันใส่
ใช่เราก็
ใส่เหมือนรถเก๋งใช่ไหม
เหมือนรถเก๋งเนี่ยเหมือนรถเก๋งเนี่ยเราก็รูดตัวเกียร์เนี่ยเออรูดเลยแล้วกันรูดตัวเนี้ยมาเป็นตัว
เออ
D
เออ
แล้วเราก็ปล่อยเบรกแค่นั้นเอง
เออ
แล้วก็เหยียบแค่เบรกแค่คันเร่งแค่นั้น เกียร์ก็อยู่แค่ตรงนี้ตรงเดียว
อืม อ่า
ง่ายครับขับง่าย
ไม่คือ ไม่ยังไงเยอะไม่ยากจะมีอะไรไปบุรีรัมย์เคยไปบ่อยอยู่
อยู่ใกล้โรบินสันนะครับ
อ่า
ศูนย์ใหญ่ๆอะครับ ใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์เลย
โอเค
ครับผมนั่งสบายครับสไตล์
สวยเนาะ
ครับสวย
ได้ไหม โอเคเป็นไหม
ครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับพี่ครับครับ
ไม่มีกาแฟโอวัลตินดูแลลูกค้าวันนี้หมอกบูธไง
ครับ
ปกติที่ถ้าโชว์รูมมีนะ มีกาแฟโอวัลตินให้
ผ่านไปก็แวะไปทานกาแฟโอวัลตินได้ครับที่โชว์รูมครับผม
ครับผม
ใกล้ๆโรบินสันครับพี่ต่าย
ครับ
ครับ
พี่ไก่นี่สุดยอดจริงดูแลลูกค้าดีจริง
ขอบคุณมากครับตอนนี้โลตัสรับไปมากนะครับพี่ต่ายครับ
ๆอืม
เนี่ยงงไปเยอะมากเลย
ไม่พี่ไก่กดตรงเนี้ย พี่พี่ไก่หาปุ่มมันไม่เจอในตรงนี้ตรงนี้เออมันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย เออใช่ มันจะไปบ่อยมากเลย
เฮ้ยขายขี้หน้าหมดเลย
โอ้ย พยายามดูว่ามันตรงไหนใช่ไหม
ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้
ใช่ครับผมโมมันเท่ มันเท่
นี่ มันต้องกดนะพี่ไก่มันไม่ใช่สัมผัสนะ
ใช่ใช่พี่ต่ายสาวมา
ฮะสาวมา
สาวมา
เย้อย่างงี้เจอสาวนี่
เออ เออ
เนี่ยพี่ไก่ลองเตะเตะเนี่ย
เป็นอันอันนี้จะเป็นแบบเออเขาเรียกอะไรนะคลิก
เตะเออ ได้ เตะ แล้วก็เออเออนั่นเออเห็นไหมเออตามแบบนั้นแล้วเข้าใจทำนะ
โอ้โหถ้าไม่มีตรงนี้เราจะมีช่วงคลิกเขาเรียกอะไรนะคลิกคลิกกันพี่ต่าย
เออพี่ไก่พี่ไก่ลองเข้าไปนั่งให้ดูหน่อยปะ
ครับ อันนี้เราจะลองนั่งดูนะครับดูว่า
อันนี้พี่ไก่แกแกตัวสูงสูงกว่าพี่ต่ายนะแล้วก็แกเป็นคนที่นั่นด้วยนะ
ครับ ตัวอ้วนหน่อยตัวอวบหน่อยครับพี่ต่าย
โอ้โหดูขา โอ้โหรอง
แต่ถือว่าเบาะสามนี่บอกตรงว่า
รองเท้าพี่ไก่นี่โสโครกมาก
มันเป็นรองเท้า adventure shoe ครับพี่ต่ายครับ ตัวนี้หาซื้อไม่ได้พี่ต่าย
เอาขาเออลองดูนะ
หาอ่าอ่าลองดูนะครับว่าภาพเบาะสองแล้วแถวสองแล้วแถวสามนั่งเป็นไงเข่าติดไหม อันนี้ตัวผมใหญ่มากน้ำหนักผมประมาณแปดสิบนะครับ สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ้พี่ไก่ร้อยเจ็ดสิบห้าเลยเหรอ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับพี่ต่ายครับ ก็ถือว่าหัวกับเพดานก็ยังเหลืออยู่ครับพี่ต่าย
อือฮึ
อืม
ได้เนาะพี่ไก่เนาะอุ้ยร้อยเจ็ดสิบห้า
ได้ครับก็ถือว่านั่งสบายครับผม อืม ถือว่า
อ่าถ้าสมมุติว่าพี่ไก่เอาแต่ไม่มีไม่มีถ้าสมมติไม่มีคนเปิดให้ไม่มีคนนั่นให้พี่ไก่จะออกมายังไง เอาสาธิตลูกค้าดูหน่อย
อ๋อ ถ้าถ้าเรานั่งอย่างนี้ถ้ามีไม่มีใครบริการเราเนาะตัวนี้ครับพี่ต่ายครับ
อืม
มันจะมี
เย่
อ๋อ เดี๋ยวพี่ต่ายเอาไป
ไอ้มันก็ได้ไอ้ตรงพี่ไก่มันก็ได้มันก็ได้เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้
ไม่ใช่เอามา
เอา
มันเหมือนไม่เมื่อกี้เราเหมือนบ้านนอกมากใช่ไหม
เอาเอาเอาก็ได้เอาก็ได้ เอา
เราไม่อยากรู้ว่าเออมันมีตัวนี้ด้วยใช่ไหม
มันตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้พี่ไก่ทำมันก็ได้เพราะเมื่อกี้พี่ไก่ทำปุ๊บมันก็พับแผ่นกัน
พี่ต่ายมันเหมือนว่าเราเขาชอบแบบมันเขานั่งข้างหน้าแล้วเราก็จิ้มเอวไงเราชอบจิ้มเอวชาวบ้านใช่ไหม
เอามันได้หลากหลายไง เออชอบหยอกชอบหยอก
หยอกชอบหยอกใช่ไหม
หยอกหยอกอ่าลองใหม่ลองใหม่
แต่ก็มีตัวนี้ด้วยใช่ไหมพี่ต่ายครับแค่ดันขึ้น
เออตัวเนี้ยไง เออดันขึ้น
ปั๊บสุดปั๊บปึ๊บ
เออ
มันจะเป็นอย่างนี้มีสองทางเลือกใช่ไหม
คว้า ถูกต้อง
ใช่ครับบางครั้งเราก็งงไงเราเคยใช้วิธีเดิมๆใช่ไหมพี่ต่ายเอาใหม่รอบหนึ่ง
อืม จะติดจะชอบเลยทีเนี้ย
เราชอบอันเดิมใช่ไหมอันเดิมเราชอบแบบแกล้งเพื่อนเออเพื่อนนั่งหน้าแล้วก็จะจิ้มเอวเพื่อนนะ
เออเออ เออชอบหยอก
เราสังเกตดูว่าเอวเพื่อนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ปั๊บ
เออเอาได้ได้เหมือนกันตรงนี้เออตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้มันได้สองจุด
ได้ไหม อ่ะก็คืออันนี้เขาเรียกว่าไอ้คนชอบแกล้งก็ก็เปิดได้ใช่ไหมแต่นี้ตามหลักของเขาอะเราก็ไม่ต้องไปแกล้งเขาบ่อยใช่ไหมพี่ต่ายเราก็ดูเนี้ยฮะง่ายมากเลย
อืม อืม อืมเออ
มันจะมีสัญลักษณ์อยู่กดขึ้นปั๊บทิ้งเลย
อืม เออสุดยอดสุดยอด
โอ้โห
มามามาลงมาลงมาลงมา
อ่ะพี่ต่ายแล้วฝั่งนี้ล่ะ เหมือนกันไหม
ไม่ต้องเหมือนกันเหมือนกัน มันก็จะมีไอ้ฝั่งข้างๆเหมือนกันอ่ะ
อย่างนี้ครับว่าทำไมไม่ขึ้นวะ พี่ต่าย
เอาเอาชอบสนุกอยู่เลยทีเนี้ย
เอาพี่ต่ายตรงนี้ได้แต่มันมีอันข้างได้อยู่นะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมยกมันไม่เห็นขึ้นนะ
เอาลองใหม่ดิมันได้ไหมอยากรู้เหมือนกัน
แต่มันก็มีปุ่มเหมือนกันนะครับ โอ้เมื่อกี้มันติดอะไรนี่
อืม
มันต้องกระ
อย่าพี่ไก่เนี่ยถ่ายในจอเป็นรูปหน้าปกว่าคนตัวใหญ่แบบพี่ไก่นั่งแบบได้สบายเลย
ครับผม
โอเค พี่ไก่ขอบคุณมาก
ครับผม อันนี้มันก็จะมีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้ครับพี่ต่ายอย่างเงี้ยฮะคำเตือนของเขานะครับ ผมจะมีล็อกเลิกนะครับ
ระวังระวังเมียถีบหรือเปล่า
ระวังหมั่นไส้แล้วก็
ระวังเมียถีบหรือเปล่า
เมีย
เอามาลงมา
ไม่เหมาะกับคนที่ชอบลูกทุ่งนะครับพี่ต่าย
ทำไม
มันมีล็อก
เออมา ลงมา จะหยุดถ่ายแล้วเนี่ย
โอเค